ครับสำหรับเมนูนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูเอาใจคนรักสุขภาพนะครับเพราะวันนี้นำเต้าหู้มาเป็นส่วนเกี่ยวข้องส่วนประกอบในการทำอาหารในวันนี้นะครับนั่นก็คือเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับ จะทรงเครื่องขนาดไหนใช่ไหมครับก็มาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรกันบ้างครับนะครับสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเต้าหู้เหลืองนะครับหมูบดข้าวโพดอ่อนแครอทมะเขือเทศผักชีต้นหอมซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชนะครับหรือว่าใครจะเพิ่มรสชาตินะครับก็อาจจะใส่เหล้าจีนเข้าไปเป็นส่วนผสมด้วยก็ได้นะครับเห็นไหมครับว่าส่วนผสมไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดจดไม่ทันนะครับก็เข้ามาดูที่ www นี่ตรงนี้นะครับนี่ www.foodtravel.tv ครับนะ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะครับวันนี้นี่ครับพระเอกของเรานะครับนั่นก็คือเต้าหู้ขาวนะครับหรือว่าเรียกว่าเต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับอันนี้เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองที่เป็นสีขาวจะมี2สีคือสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับซึ่งสีขาวเนี่ยจะมีรสชาติที่จืดกว่าสีเหลืองนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นสีขาวสีเหลืองใช่ไหมครับนะอันนี้คือคำตอบครับคือสีเหลืองจะมีรสที่เค็มกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาหั่นสักนิดนึงนะครับ อันนี้จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ ก็จะเตรียมไว้ก่อนนะครับ ต่อมาก็จะมาหั่นผักต่อเลยนะครับ มะเขือเทศนะครับเราก็จะไม่เอา ไส้ตรงกลางนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำเยอะนะครับปริมาณน้ำเยอะ ก็จะเอาออกก่อน นะครับแล้วก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเช่นเดียวกันนะครับ แครอทนะครับแล้วก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือต้นหอมนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็ถึงขั้นตอนของการลงมือทำเลยครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะทอดเต้าหู้ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เต้าหู้เนี่ยไม่เละนะครับเมื่อเวลานำไปผัดนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ รอให้น้ำมันร้อนสักครู่ครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่นี่นะครับเต้าหู้ที่เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับลงไปครับ ครับเราก็จะทอดให้เต้าหู้เนี่ยนะครับมีสีเหลืองทองนะครับไม่ใช่เหลืองไหม้นะครับ ครับหลังจากที่เราทอดเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาส่วนผสมของเครื่องนะครับที่เราจะทรงเครื่องในวันนี้นะครับก็คือหมูนะครับก็ใส่หมูบดลงไปได้เลยนะครับ เราก็จะใช้น้ำมันที่เหลือจากการทอดเต้าหู้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะผัดให้หมูสุกก่อนนะครับ ครับหลังจากที่หมูสุกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะใส่ผักนะครับที่เรียกว่าจะสุกยากสักนิดนึงนะครับนั่นคือแครอทนะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับ นะครับหลังจากที่แครอทและข้าวโพดของเราเนี่ยนะครับสุกเรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันก่อนนะครับ เราจะใส่นี่ครับซอสปรุงรสนะครับลงไปเล็กน้อยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากในส่วนของตัวผักก็คือแครอทแล้วก็ข้าวโพดอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดแห้งไปสักนิดแล้วก็เติมน้ำซุปนะครับ นะครับ หลังจากที่ ส่วนผสมนะครับที่เราปรุงรสนะครับละลายด้วยกันคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ จะมาใส่เต้าหู้นะครับ เต้าหู้ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นะครับแล้วก็ ทำไม นะครับแล้วเราก็เพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยเหล้าจีนนะครับ ใส่ลงไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องเผาแอลกอฮอล์นะครับให้หมดไปหน่อยนะครับ หอมมากๆเลยครับ ต่อมานะครับเราก็จะใส่ผักอีก2ชนิดที่เหลือนั่นก็คือ มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมนะครับ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ สาเหตุที่ใส่มะเขือเทศตอนหลังนะครับเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยถ้าเกิดโดนความร้อนนานๆมะเขือเทศจะเละจนเกินไปนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับ เราก็ผัดจนมะเขือเทศนะครับสุกนะครับแล้วก็ในตัวต้นหอมนะครับบางทีต้นหอมเนี่ยเราก็ต้องให้สุกสักนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เหม็นเขียวนะครับแล้วก็ปิดไฟเสิร์ฟได้แล้วครับ <coughs> นี่นะครับเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ลักษณะของที่ เต้าหู้ทรงเครื่องนะครับเราก็จะไม่ได้เน้นในส่วนของตัวน้ำมากนะครับ ถ้าเกิดเน้นน้ำเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเต้าหู้น้ำแดงอะไรลักษณะนั้นนะครับผม ทั้งสีสันนะครับของผักนะครับที่สวยงามแล้วก็เรียกได้ว่าผักในของเราเนี่ยครบถึง5สีด้วยกันเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็จะตกแต่งนะครับด้วย ยอดผักชีนะครับสักหนึ่งยอดนะครับเพิ่มความสวยงามสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเต้าหู้ทรงเครื่องครับ